สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับประจำวันที่ห้ากรกฎาคม ห้าสูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสามกรกฎาคมบนออกหก เจ็ดหนึ่งล่างหกหก สูตรที่เราให้ไว้นะครับ ที่เข้ามาก็จะมีเด่นบนนะครับเข้าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด แล้วก็สองตัวบนนะครับเข้าชุดวัดใจหนึ่งเจ็ด ชุดเด่นนะครับงวดก่อนให้ไว้คือชุดนี้นะครับ เด่นบนนะครับเข้าเลขเจ็ดนะครับตัวแรกเลขเจ็ดมาหลักสิบบนแล้วก็เข้าเลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ มาหลักหน่วยบน สองตัวบนเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับเข้าชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขแล้วก็สถิตินะครับของวันที่ห้ากรกฎาคมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ สูตรแรกเด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาก็สิบสามงวดนะครับรวมแล้วอีกหนึ่งงวดก็เป็นสิบสี่งวด มาดูสถิติกันครับ งวดล่าสุดที่เข้ามานะครับเข้ามาด้วยกันสองหลัก มีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง สูตรนี้นะครับเราจะใช้ผลงวดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเป็นตัวตั้งสามกรกฎาคมนะครับบนออก หก เจ็ด หนึ่งล่างหก หก หก บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่ง หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ ลงมาได้ยี่สิบแปดใช้เฉพาะเลขแปด นำแปดนะครับบวกกับเลขคงที่ ได้สามเลขนี้นะครับ เด่นบน ได้เลขเก้าเลขสามแล้วก็เลขเจ็ด สูตรต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับเด่นล่างเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่งบวกสองบวกห้า สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับแปดงวดที่เข้ามา เข้าครบทั้งสองหลักนะครับอยู่ สามงวดนะครับเบิ้ลซะสองงวด เบิ้ลมาบ่อยนะครับช่วงนี้ เด่นล่างนะครับได้เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเก้า ต่อไปเด่นบนล่างสูตรใหม่ เข้ามาแล้วยี่สิบงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือสิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหกบวกหนึ่ง สูตรใหม่ก็เป็นสถิติใหม่นะครับงวดที่หนึ่งถึงสิบ เข้าหลักไหนกันบ้างย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ เด่นบนล่าง งวดนี้ได้เลขสองเลขแปดแล้วก็เลขเก้า สรุปนะครับเลขเด่นนะครับเด่นบน เก้า สาม เจ็ด เด่นล่าง สอง สี่ เก้า เด่นบนล่าง สอง แปด เก้า จะใช้เลขเก้านะครับจัดชุดวัดใจนะครับสองตัวบนแล้วก็ใช้เลขสองนะครับจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง ต่อกันที่เด่นรวมบนล่างนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างหรือว่าเข้าทางคู่ งวดที่ผ่านมาจะเป็นสองตัวบนนะครับจากสูตรนี้ มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้าง หน่วยบนบวกหน่วยบน หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนำสองนะครับบวกกับเลขคงที่ เด่นรวมบนล่างนะครับก็จะได้เลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนจุดนี้ครับ ใช้เด่นบนนะครับมาช่วยตัดให้เหลือน้อยชุดลงนะครับชุดวัดใจนะครับก็จะเหลือสอง เก้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับหกชุดด้วยกัน กันเบิ้ลก็จะเป็นเก้า เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด ตัวเลขสีเหลืองนะครับที่เหลือนะครับก็คือชุดเด่นนะครับ ต่อไปสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับใช้เด่นล่างมาช่วยนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับชุดวัดใจก็จะเหลือสอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สอง สี่แล้วก็สี่ เก้า เจ็ดชุดด้วยกันนะครับ สีขาวก็เป็นชุดรองนะครับรวมทั้งกันเบิ้ลนะครับสอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า ที่เหลือนะครับสีเหลืองนะครับชุดเด่น ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ต่อไปเด่นสามตัวบนเป็นสูตรใหม่นะครับ ส่วนนี้เข้ามาแล้วสามงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง สูตรใหม่ก็เป็นสถิติใหม่นะครับสามงวดที่เข้ามา มีเบิ้ลมีหามนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน สอง สาม เจ็ด แปด เก้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับตัวนี้ห้ากรกฎาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับออกผลนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้สามฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ